สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการดูดวง 12 ราศี ในช่วงวันที่ 1 ถึง 7 กันยายน 2568 นะคะ เริ่มกันที่ ราศีเมษหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ในด้านของการงานช่วงนี้งานของคุณมีความเร่งรีบ ให้คุณระวังเรื่องของความประมาทนะคะ โดยเฉพาะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆจากการเดินทางไปทำงาน คำแนะนำคือให้คุณตรวจสอบรายละเอียดของงานซ้ำก่อนที่จะส่งจะช่วยลดความผิดพลาดค่ะ ส่วนทางด้านการเงิน รายรับยังคงมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่รายจ่ายก็มากเช่นกัน ระวังเสียเงินกับเรื่องของสุขภาพหรือของที่จำเป็นแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ด้านของความรักคนโสดยังไม่เจอคนถูกใจค่ะ เพราะมัวแต่วุ่นอยู่กับงานนะคะ ส่วนคนมีคู่ระวังเรื่องคำพูดค่ะ ที่อาจจะเผลอไปทำร้ายใจของอีกฝ่ายได้นะคะ ราศีพฤกษ์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ด้านของการงาน คุณอาจจะเชื่อข้อมูลบางอย่างมากเกินไปจนตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ คุณจะต้องมีสติและตรวจสอบความจริงก่อนเสมอ ให้ระวังอย่าหลงเชื่อคำพูดของเพื่อนร่วมงาน ที่อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะคะ ส่วนด้านการเงิน คุณก็มีโอกาสเสียเงินกับสิ่งที่คิดว่าจะได้ผลประโยชน์ แต่กลับไม่เป็นไปตามคาดนะคะ อย่ารีบลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ด้านความรักคนโสดอาจจะเผลอใจไปกับใครบางคนเร็วเกินไปนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็ให้ระวังความไม่เข้าใจกัน อันเนื่องมาจากความดื้อรั้นของทั้งสองฝ่ายค่ะ ราศีเมถุน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ด้านของการงานเป็นช่วงที่ต้องใช้ความนิ่งและความอดทนให้มากนะคะ อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจ งานที่ต้องใช้ความคิดหรือการเจรจาก็ให้ใจเย็นๆค่ะ แล้วผลลัพธ์จะออกมาดีนะคะ ด้านการเงินรายได้ของคุณยังคงมั่นคงนะคะ แต่การใช้จ่ายต้องระวังค่ะ อย่าใจร้อนจะซื้อของฟุ่มเฟือย ควรจะเก็บเงินไว้ใช้ในอนาคตดีกว่านะคะ ด้านความรักคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาแต่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะคะ ส่วนคนมีคู่ก็ควรลดทิฐิลงบ้าง อย่าเอาแต่เถียงกันค่ะ ราศีกรกฎหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม ในด้านของการงานคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่อย ไม่ค่อยจะมีแรงบันดาลใจนะคะ อยากพักมากกว่าทำงาน แต่ถ้าได้ทีมงานที่ดีก็จะช่วยกระตุ้นให้ผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้านของการเงิน รายได้ยังไม่ขยับมากนัก คุณควรจะวางแผนให้ดีค่ะ เพราะมีโอกาสจะต้องใช้เงินไปกับครอบครัว หรือคนในบ้าน ด้านความรัก คนโสดยังอยากอยู่เงียบๆกับตัวเองมากกว่าจะเริ่มใหม่นะคะ ส่วนคนมีคู่ ควรจะหาเวลาพักผ่อนด้วยกันเพื่อเติมพลังค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ด้านการงานคุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างยังไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนรอคำตอบบางอย่างจากผู้ใหญ่หรือหัวหน้า จึงยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าได้อย่างเต็มที่ค่ะ ส่วนด้านการเงินก็จะมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามานะคะ ให้คุณระวังการลงทุนที่ยังไม่เห็นผลในตอนนี้ค่ะ ด้านความรัก คนโสด คุณกำลังลังเลว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลัง ส่วนคนมีคู่ต้องการความชัดเจน อย่าปล่อยให้ความสงสัยเกิดขึ้นนะคะ ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม ในด้านของการงานคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ซ้ำๆนะคะ เช่นปัญหาเก่าที่วนกลับมาทำให้ต้องใช้สติในการแก้ไข ไม่อย่างนั้นคุณก็จะพลาดเหมือนเดิมค่ะ ส่วนด้านการเงินจะมีรายรับเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องใช้จ่ายซ้ำๆกับเรื่องเดิม เช่นค่าซ่อม ค่าบำรุงรักษาค่ะ ในด้านของความรัก คนโสดอาจจะเจอใครบางคนที่คุ้นเคยเหมือนเคยพบกันมาก่อนนะคะ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์ก็อาจจะตึงๆ เพราะต่างคนต่างรู้สึกว่าทุกอย่างซ้ำซากนะคะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ในด้านของการงาน งานวุ่นวายมากในช่วงนี้ทั้งงานที่ค้างอยู่และงานใหม่ที่เข้ามาค่ะ ระวังความผิดพลาดจากการทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ การเงิน คุณมีเกณฑ์เสียเงินก้อนใหญ่ ควรที่จะต้องใช้จ่ายอย่างระวังนะคะ ด้านของความรัก คนโสดควรจะพักใจไปก่อนค่ะ ส่วนคนมีคู่ให้ระวังการทะเลาะกันนะคะ เพราะต่างฝ่ายต่างเครียดจากเรื่องของงานและเงินค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ด้านการงานแม้คุณจะเหนื่อยจากสิ่งที่ผ่านมา แต่คุณกำลังจะได้เริ่มงานใหม่ๆ ที่ท้าทายกว่าเดิม เตรียมใจรับมือไว้นะคะ การเงินคุณมีโอกาสได้เงินจากงานพิเศษหรืองานที่ไม่คาดคิด แต่ก็จะมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายใหม่ด้วยนะคะ ความรัก คนโสดอาจจะเจอคนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงค่ะ ส่วนคนมีคู่กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาตื่นเต้นนะคะ อาจจะมีเรื่องใหม่ๆ ที่ทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม การงาน คุณควรจะต้องระวังการถูกเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวหักหลังนะคะ อย่าไว้ใจใครง่ายๆค่ะ การเงิน อย่าได้ลงทุนโดยไม่ตรวจสอบให้รอบคอบนะคะ มีโอกาสเสียมากกว่าได้ค่ะ ส่วนด้านความรัก คนโสดต้องระวังเจอคนไม่จริงใจนะคะ ส่วนคนมีคู่ควรจะสื่อสารกันตรงไปตรงมา อย่าปล่อยให้คนอื่นเข้ามาแทรกค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ การงานคุณมีไอเดียและคุณจะต้องเริ่มต้นลงมือทำเลยนะคะ แต่สุดท้ายคุณก็อาจจะต้องยอมให้กับคนที่มีความสามารถมากกว่ามารับช่วงต่อไป แนะนำให้มองเป็นโอกาสของการเรียนรู้สำหรับคุณค่ะ การเงินรายได้ยังมั่นคงนะคะ แต่จะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะมีคนอื่นมาช่วยใช้หรือแบ่งผลประโยชน์ค่ะ ส่วนความรัก คนโสดยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆ ส่วนคนมีคู่ต้องระวังการเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม การงาน คุณควรระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆระหว่างเดินทางไปทำงาน โดยเฉพาะในช่วงกลางคืน หรือการนัดหมายที่อาจมีเหตุไม่คาดคิดนะคะ ด้านของการเงิน รายรับยังคงมีเข้ามาค่ะ แต่รายจ่ายจะมาแบบกระทันหันนะคะ คุณควรจะสำรองเงินฉุกเฉินไว้ด้วยค่ะ ด้านของความรัก คนโสดอาจจะรู้สึกว่าความรักยังไม่ชัดเจน ส่วนคนมีคู่ให้ระวังความห่างเหิน เพราะต่างคนต่างยุ่งนะคะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน การงานคุณอาจจะรู้สึกสับสนเหมือนต้องต่อสู้กับตัวเองว่าจะไปทางไหนดี แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ การเงิน คุณมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตใจ เช่น การรักษา การเยียวยาตัวเองค่ะ ความรัก คนโสดยังไม่พร้อมเปิดใจ เพราะลังเลในความรู้สึกนะคะ ส่วนคนมีคู่ ควรหันมาพูดคุยกันตรงๆ แทนการเก็บความคิดไว้ในใจค่ะ และนี่คือคำทำนาย ดวงรายสัปดาห์ 1-7 กันยายน 2568 นะคะ มีทั้งเรื่องของการงาน การเงิน และความรัก สำหรับ 12 ราศีค่ะ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วยให้ทุกคนได้เตรียมตัว และวางแผนชีวิตอย่างมีสตินะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ